อ่าสวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสร้านปู่ปาริจิตนะคะ ก็ ก็จะไปครัวกลางนะคะ ปลาปลาร้ามา หนึ่ง หนึ่งถ้วยนะคะปลาร้าครัวกลางจะเอาแกงหน่อไม้ไปให้ ไทยบ้านเก็บไว้ให้ป้าแตนลุงพลนะคะ ก็ เอาไทยบ้าน เก็บไว้ให้ป้าแตนเอาอันนั้นมา เอาตัวที่อ่าโอ้ย อันนี้น่ะ เดี๋ยวค่อยจะบอกให้ถ้วย คือเสือเอาไปกินเสือก็วางไว้ตรงนู้นนะคะมาเอาไปกิน <laughs> จะบอกให้ แล้วก็ มีหลายๆคนเอาไปกินแล้วก็วางไว้ตรงนู้นตะแคร่ค่อยก็มี ถ้วย ไหนอะที่ว่าตัวใหญ่ๆน่ะกระมังน่ะ ค่อยจะเอาให้แบบว่าใครอยากกินก็กินนะค่อย
นู่นน่ะหนูวาง
เออหนูแกงอ่าป้าแกงเยอะยายแกงเยอะนะคะ แกงไว้เผื่อเพราะว่าหน่อไม้ ซื้อมาแล้ว ค่อยว่าอ่า
ภาษาหนูไม่แน่ใจนะว่ามันรั่วหรือเปล่า สองสองลูกเนี่ย
อะไร
มันรั่วเห็นไหม
โอ้ยไม่เอาเอาอันตัวสิ
อืม
เอาถ้วยใหญ่ๆก็ได้เอาให้เวลาเขาแอดมินอะไรมากินน่ะ ค่อยกินไม่หมดหรอกเออ รั่วอีกไหม
ตัวนี้มันแทงแม่เขาตัวแรงเนี่ย
เออตัวนี้มันเข้าหูแล้วก็ได้ผ่าออกเด้อ แกง แกงเผื่อไว้ลุงวางช่างดำ แล้วก็ นี่แหละเขาจะมากินหน้าบ้านนี่ค่อยทำได้ครั้งเดียว เด็กๆเขานี่ ให้กินอันนี้ดีกว่านะคะ อืม อืม เห็ดหูหนูน่ะบางครั้งก็เยอะเด้อไทยบ้าน บางครั้งก็ไม่มีที่เอ่อ บ้านอันนั้นน่ะ บ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ อันนี้ก็เอาไปส่วนรวมนะคะครัวกลางแต่อันนั้นเอาให้ลุงพลป้าแตน อันนี้ส่วนกลาง อันนี้คือแอดมินหรือใครจะกินก็กินได้ นั้นเอาไว้ให้ป้าแตน เพราะว่าป้าแตนชอบกินผัก ลุงพลป้าแตนชอบกินผัก อันนี้ก็กินได้เลยเด้อไทยบ้านเด้อใครจะตักก็ตักไปเลยอันนี้ นะคะ อ่าป้าแตนนะเขาชอบกินผัก อันนี้ เด็กๆเขาจะชอบซดน้ำ นะคะ หมดธุระแล้วจะอาบน้ำก่อนที่นี้ แกงเสร็จแล้วก็ ไปดูแถวตะแคร่ค่อยนั่นแหละ เขาไปกินแล้วไม่ยอมเอามาค่อยเห็นถือไปวันนั้น เห็นวางวางวางอยู่ค่อยก็ไม่ล้างให้ เออไปบ้านฮันนี่ด้วย เขาไปกินตรงนั้นแหละ ของป้าคำใสก็จะไปตามคืนอยู่ นะคะ ตามคืนอยู่ แต่มันไม่เหมือนเพื่อนหรอกถ้วยป้าคำใส อันนี้นี่นี่ก็จานครัวกลางนะนี่สีแดงๆเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคะ จะตำเจลหูโปกอยู่นะคะ เจียวปลาละจะตำเจียวปลาละ ตำแจ่วหัวโปก แจ่วปลาร้าก็เอากระเทียมลงแล้วก็เอาหอมลงนะคะนี่ หอมลง ก็ตำให้ละเอียด แล้วก็เอาปลาร้าใส่ เพราะว่าปลาร้าสวยสวยนะคะ เป็นตอนตอน ตอนเล็กๆแต่ถือว่าสวยมากเลย ใส่แกงหน่อไม้ก็อร่อย มาตามใส่กันก่อนนะคะ ตามประมาณนี้นะคะ กินกับแตงก็ได้กินกับผักก็ได้นะคะ แล้วเอาผงชูรสใส่ ไหนผงชูรส ผงชูรสใส่นะคะ นี่ค่ะผงชูรส น้ำปลาไม่ต้องใส่เพราะว่ามีปลาร้าแล้ว นี่ค่ะ เกลือใส่สักนิดบ้าง จะได้มีรสชาติเค็มหน่อย เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เอาใส่ถุงก่อน
ไม่เห็น ทำงานคู่กันแล้วก็แยกกันนะ
โอ้ย คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ลืมนะคะ ก็แบ่งไปครัวกลางแล้วนะคะ แล้วก็แบ่งไว้ส่วนหนึ่ง แล้วก็แบ่งไปร้านค้าป้าคำใสด้วย ขอบคุณนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ขอบคุณค่ะ